ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวไมชาเนลนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาเดินชมบรรยากาศนะครับ สวนหลวงรเก้านะครับผมว่า จะเป็นยังไงนะครับบรรยากาศจะดีแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ ตรงนี้มันย้อนแสงนะครับผม เดินถอยหลังอาจจะตกน้ำได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปทาง ฝั่งโน้นนะครับหาซื้อน้ำกินนะครับ อยู่ตรงโซนนู้นจะมีน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปใส่กล้องหลังนะ ครับ บริเวณด้านนู้นจะมีที่ซื้อน้ำนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายชมบรรยากาศให้ท่านผู้ชม ทางบ้านได้ดูนะครับผม เอฟ ซี บ่าวไมชาเนลที่อยู่ทางฝั่งสปป.ลาวก็เข้ามา ติดตามรับชมได้นะครับ เราจะ เดินริมน้ำไปเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้จะพาเดินชมสวนนะครับ อันนี้เรา ถ่ายกล้องหน้านะครับ มันจะ กล้องหน้าเหมือนมันจะเบลอข้างหลังนะ คือต้องกดหน้าจอบ่อยๆนะ เวลาถ่ายไปนานๆแล้ว มันชอบเบลอข้างหลังนะครับท่านผู้ชม อ่ะเห็นไหมเบลออีกแล้ว มันก็จะไม่เห็นวิวทิวทัศน์ต้นไม้ข้างนอกข้างหลังนะครับ ถ้าถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังจะไม่เบลอนะครับ ถ่ายกล้องหน้านี่มันจะเบลอ ไปหาซื้อเป๊ปซี่กินนะครับ ด้านหน้าที่เรากำลังเดินไป น่าจะมีอยู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้จะเดินเข้าไปข้างใน พระเจดีย์ไม่รู้เขาเรียกพระเจดีย์หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปดูนะครับถ้าเกิดเขาไม่ได้ล็อก ก็จะเดินขึ้นไปให้ ไปถ่ายให้ท่านผู้ชม ทางบ้านได้ดูนะครับ ไม่รู้ถ่ายได้ไหมนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ถ้าถ่ายได้ก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม ครั้งก่อนเคยถ่ายไปแล้วนะครับแต่ ใช้กล้องเล็กถ่ายมัน ความละเอียดคมชัดมันไม่ เท่าไหร่นะครับ วันนี้ได้ ใช้กล้อง เออได้ใช้กล้องใหญ่ถ่ายนะครับ จะเห็นถึงความธรรมชาตินะครับเสียงนกเสียงอะไรร้อง ตรงนี้จะเป็นศาลานะครับเวลา ถ้าเกิดมีฝนตกกลางวันแล้วก็จะมาหลบฝนได้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับสีสัน สวยงามเลยนะครับผม คือ ข้างบนนี้เท่าที่ผม ไป หาข้อมูลมาแล้วนะครับก็ข้างบนไม่ได้ มีอะไรมากนักนะครับแต่มีเหมือน ภาพวาดในหลวงนะครับแล้วก็เป็นพวก เสื้อผ้าหรือเครื่องนุ่มห่มนุ่งห่มนะครับของ ในหลวงรเก้านะครับ เท่าที่มีข้อมูลนะก็มีไม่เยอะนะครับแต่วันนี้จะขึ้นไปถ่ายให้ดูนะครับท่านผู้ชม ไปซื้อน้ำก่อนนะครับ หิวน้ำนะครับท่านผู้ชม โซนฝั่ง นู้นนะครับทาง หน้าพระเจดีย์จะมี ดอกไม้เต็มเลยนะครับผม พวกดอกไม้พวกนี้ส่วนมากเขาจะ จัดเยอะตอน เทศกาลนะครับปีใหม่ นะครับผม นี่นะครับตัว ตัวเงินตัวทอง อันนี้เป็นนาฬิกายักษ์นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ครึ้มอีกแล้วนะครับผม วันนั้นมาเดินสวนจตุจักรก็ครึ้มแบบนี้นะครับ คือเวลาที่เราจะมาเดินสวนกะจะถ่ายให้มันมีแสงแดดจ้าๆนะครับตัว กล้องจะได้ทำงานได้ดีนะครับแต่ เวลามาถ่ายมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันครึ้มๆแบบนี้นะครับ คนมันไม่ค่อยเยอะนะครับก็เลยได้ เหมือนได้พูดคุยกันนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับตอนบ่ายๆนะ กำลังบ่ายสองบ่ายสามนะครับ มันก็มีคนเดินเข้าไปด้วยนะครับท่านผู้ชม เราก็จะเดินไปแบบแดดๆนี่แหละนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นทางเข้านะครับ ทางเข้าถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับเป็นด้านหลังนะครับ ถ้าฝั่งทางซีคอน จะเป็น ด้านหน้านะครับสวนหลวงรเก้านะฝั่งนี้นะ คือจะเข้ามาฝั่งนี้นะ นู่นข้างหลังอันนี้เลยนะครับผม ถ่ายย้อนแสงนะครับนะ เดี๋ยวเราจะพาไปขึ้นไปชมข้างบนดูนะครับผมว่า ข้างบนนี้พระเจดีย์นี้มันเป็นยังไงนะครับผม จะพาขึ้นไป ให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยกันเลยนะครับผมว่า ข้างบนนี้ มีอะไรอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะให้เข้าไปหรือเปล่านะครับ ถ้าเข้าไม่ได้ก็เดินดูรอบๆก็ได้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะถ่ายกล้องหลังนะ ย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เป็นภาพวาดนะครับ ภาพวาดในหลวงรอเก้านะครับผม แล้วก็อาจจะมี อืม อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเดินดูรอบๆเลยนะครับ ขึ้นมาข้างบนแล้วก็ จะ เห็นวิว วิวทิวทัศน์ข้างล่างสวยงามเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี บ่าวไมชาเนล ทางบ้านนะครับทางสปป.ลาวนะครับ ที่ไม่เคยมา กรุงเทพนะครับอันนี้คือ สวนหลวงรเก้านะครับท่านผู้ชมนะ ถ้า ได้มีโอกาสมา กรุงเทพก็อย่าลืมแวะมาเดิน เล่นได้นะครับผม อันนี้เป็นสวนเดินเล่นนะครับท่านผู้ชมนะ หากท่านใดอยู่ที่สปป.ลาวนะครับผม ที่ลาวมีไหมนะครับแบบนี้นะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้เป็นหินอ่อนแล้วนะครับท่านผู้ชม ดูได้จากข้างนอกนะครับ แต่ว่าเข้าไปไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน เหมือนบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับ ข้างข้างล่างเนี่ยมีปลาเยอะเลยนะครับผม มีแต่ปลาตัวใหญ่นะครับ คือ ผมว่าผู้ที่คิด โครงการสร้างนี้ขึ้นมาก็น่าจะ มองเห็นอนาคตนะครับ เผื่อถ้าเกิดว่า แบบเกิดสงครามหรือเกิดวิกฤตจริงๆนะครับผม แบบคนทั้งโลกหรือว่าคนทั้งประเทศไม่มีอาหารนะครับ ก็จะ สามารถ นำปลาที่เลี้ยงไว้ขึ้นมาแก้ไขได้นะครับ อาจจะเป็นแบบนี้นะครับผม ในกรณีที่แบบ ซอมบี้บุกนะครับ แล้วก็ แบบอาหารในโลกนี้หมดเลยนะครับ ก็อาจจะมีปลาในนี้นะครับ พอที่จะกินประทังชีวิตได้นะครับผม ถ้าเกิดแบบ ซอมบี้บุกโลกอะไรแบบนี้นะครับ คนทั้งโลกก็หายไปหมดนะครับผม แล้ว พวกของกินก็หาไม่ได้นะครับ ก็อาจจะมาหาปลากินในนี้ได้นะครับท่านผู้ชม นี่ผมคิดคนเดียวนะ คิดเองเออเองแล้ว นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องดนตรีเก่า ที่เข้ามาเก็บไว้นี่เพื่อให้แบบ นักท่องเที่ยวได้มาดูนะครับผม อันนี้ก็มีชุดนะครับ ชุดในหลวง รอเก้านะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีเครื่องมือวิทยุสื่อสาร น่าจะเป็นเครื่องมือที่แบบ ท่านเคยเคยใช้งานมานะครับ แล้วก็เอามาเก็บไว้นะครับผมให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้มาแวะชมนะครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง อืมอืมอันนี้คืออุปกรณ์นะครับผมก็อ่านไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับอ่านเอาเองแล้วกันนะครับ เหมือนฝนจะตกนะคือ ทั้งวันแล้วนะครับแต่ก็ไม่ตกนะครับ นั่นก็คู่บ่าวสาวนะ ปูเสื่อใส่กันเลยนะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศข้างบนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้อีกทีนะครับ เป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มนุ่งห่มนะครับ โอ้นี่เป็นวิทยุเก่านะครับท่านผู้ชม มีทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับ ข้างล่างเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม คลิปก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube บ่าวไมชาเนลด้วยนะครับผม หรือว่าจะเป็นเพจนะครับเพจ Facebook นะครับบ่าวไมชาเนลเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้ได้ตั้งชื่อเหมือนกันกับ YouTube แล้วนะครับผมเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี บ่าวไมชาเนลทางบ้าน ได้เข้ามาค้นหาช่องบ่าวไมไม่ว่าจะเป็นทางเพจหรือทาง YouTube นะครับ ก็สามารถเข้ามา ติดตามได้นะครับผม ก็คลิปส่วนมากก็ไม่ได้ลงอะไรนะครับ ก็จะลง เป็นพวก ทำงานสร้างนะครับผม ซ่อมรถนะครับ แบบนี้นะครับผม ก็ จะลงคลิปมาเที่ยวก็นานๆทีนะครับผม ไม่ได้มาบ่อยนะครับ ประมาณสักสองสามเดือนครั้งนะครับผม คือจะได้มาเที่ยวก็ไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวนะครับผมก็จะมา แบบ มารายงานตัวเก้าสิบวันก็สามเดือนมาครั้งนะครับผมก็เลย ถือโอกาสมาแวะ ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชม ทางบ้านได้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ภาพบรรยากาศนะครับ โดยรวมนะครับ ของสวนหลวงรเก้านะครับท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube บ่าวไมชาเนลด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube บ่าวไมชาแนลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook นะครับผมก็บ่าวไมชาแนลเหมือนกันนะครับผมฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับผม เพจก็ทำนานแล้วนะครับผมส่วนช่อง YouTube ช่องเก่าก็พังไปแล้วนะครับ มันเข้าไม่ได้นะครับผมลืมรหัสนะตอนนี้สร้างช่องใหม่ก็ไม่ใหม่นะครับ ก็ทำนานแล้วนะครับผม ประมาณ ปีกว่าๆแล้วนะ แต่ผู้ติดตามยังไม่ถึงพันสักทีนะครับผม ฝากเข้ามากดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมจะจบคลิปคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม